แรงงานแล้วก็เห็นผลช้า
อืม
ก็เหลืออยู่10คน10คนเนี่ยผมก็ประชุมว่าเฮ้ยขอเป็นหน่วยกล้าตายแล้วกัน
ยังไงก็อย่าเพิ่งเลิก
อย่าเลิก10คนเนี่ย10คนก็คัดมาเลยไอ้เลิกไปเราไม่ว่าเพราะเราก็รู้ว่ามันเห็นผลช้า แล้วก็มาเกิดวิกฤต เลิกศรัทธาปุ๋ยหมักด้วยแหละ ผมดูแล้วนะเขาเลิกศรัทธาปุ๋ยหมักเลยอะ
อืม อืม
คือใส่แล้วก็ทำแล้วก็เหม็นก็เหม็นยากก็ยากลำบากลำบากแถมยังไม่ได้ผล
แต่เขาไม่ได้หมักเองนี่นะ
ก็มาดูมาช่วยกัน
อ๋อคนที่ใช้เนี่ยก็คือต้องมา
ต้องมาดูมาช่วยกันใช่ใช่
ร่วมแรงกันมาช่วยตรงนี้แพ็คเพิกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เพราะเราทำวิธีการก็คือว่า เอามารวมกันทำแล้วมาแบ่งกันใช้
นึกว่าไม่ใช่แค่มาซื้ออย่างเดียวคือคุณจะใช้คุณก็ต้องมาทำด้วย
ไม่ไม่ไม่ ทุกอย่างเลยถ้าไม่เห็นคุณค่าจะ
อืม
ไม่ยอมใช้
อืม
ปุ๋ยเคมีเราเนี่ยใส่กระสอบหาซื้อก็ง่ายใส่ปุ๊บก็เห็นผลเร็ว
อืม
ใช่ไหม
ใช่
เกษตรกรเขาชอบแบบนั้นนะเราก็ชอบ
ใส่วันนี้พรุ่งนี้เขียวอะไรเงี้ย
เหมือนฉีดยาฉีดยาปุ๊บเห็นแมลงดิ้น
มันเห็นผลง่าย
ต้องลอง
ตายอะ
หนอนดิ้นกระเดวกระเดวก็ใช้ได้
ได้ แต่ว่าระยะยาวดินมันเสียอย่างที่เรารู้กันนะ
อืม
จนกระทั่งผมมารวมกัน10คน10คนก็บอกเฮ้ยพวกเราเป็นหน่วยกล้าตายนะก็มีผู้ใหญ่บ้านมีผู้นำมีผมอะไรเงี้ยรวมกัน10คนก็ขอเงินคนละพัน
อืม
เงินคนละพันมาซื้อวัตถุดิบ ขี้หมูขี้วัวขี้ไก่ ละอองข้าวเอามารวมกันแล้วก็10คนนั้นก็คือรวมตัวกันไม่จ้างใครนะเอาจอบมาคนละอัน7วันก็นัดกันมา ช่วยกันกับปุ๋ย ก็สนุกกันทำกันไปแล้วก็ทน แล้วพอได้ผลผลิตพอมาเป็นปุ๋ยแล้วปั๊บเนี่ยเราก็แบ่งกันใน10คนหาร10เลย
หารไป
หารก็ไปใช้ ก็เริ่มบ่นเริ่มอิดออดกันแล้วไม่เอาไม่ดีเนี่ยเฮ้ยทนนะทนระยะเวลาที่ทำปุ๋ยเนี่ยทนกันประมาณสัก เกือบปีอะนะผมให้ระยะเวลาว่าปี เอิญว่าน่าจะอานิสงส์ของใส่ปุ๋ยหมักมั้งสภาพดินมันดี
อืม
สภาพดินดีไอ้ปุ๋ยที่เคมีที่มันตกค้างอยู่ในดินเนี่ย
มันก็ละลายออกมาด้วย
รากมันสามารถที่จะซึมซับออกมาดึงใช้ได้แล้วก็ ทำให้ผลผลิตเนี่ยไม่มีเคมีแม้เราใช้ปุ๋ยหมักอยู่ ลดต้นทุน
คือช่วงที่ใส่ปุ๋ยหมักนี่คือไม่ใส่เคมีเลยหรือใส่
ไม่ใส่เลยเราขอทดลองเราขอทำกัน
อ๋อที่ว่าขอนี่ก็คืองดไปเลย
งดไปเลย 10 คน
งดไปเลย งดไปเลย
อืมอืม
อืม
งดไปเลยแล้วก็เอามาทดลองกันทำดู
อืม
แต่ว่าไม่ใช่ว่าทั้งแปลงหมดนะ
อืม
สมมติว่ามี10ไร่ก็ทำสัก3ไร่ดู
อืม
ที่ว่าเราใช้ปุ๋ยหมักแบ่งส่วนดู
แบ่งส่วน
ก็ผลผลิตก็คือว่าไอ้แปลงที่ใช้เคมีเนี่ย ขายเงินขายราคาได้เงินเท่ากับแปลงที่ไม่ใช้เลย
อืมในหนึ่ง
นะ
ทั้งที่ส่วนน้อย
ปี
ครับใน1 ปีใช่
กว่า
แต่ว่าพอมาดูเรื่องการลงทุนแล้วไอ้เคมีเนี่ยลงทุนเยอะ
อืม
ลงทุนมากแต่ว่า ปุ๋ยหมักเนี่ยลงทุนน้อยแล้วพอไปปีที่2ปี3ปุ๊บเนี่ยไอ้ตัวที่ใช้ปุ๋ยหมักชีวภาพเนี่ยกับต้นไม้แข็งแรงดีขึ้นไอ้เคมีกลับทรุดลง
อืม ดีขึ้น อืม
หลังจากได้ผลมาประมาณระยะ2ปีปุ๊บไอ้เกษตรกรข้างบ้านที่เขาไม่เชื่อแล้วอะ
เริ่ม
เริ่มหันมาดูเฮ้ย
อืม
ไอ้นี่ทำสวนมีตังค์เหลือเว้ย ทีแรกก็ซื้อปุ๋ยซื้อยากันขนกันมาหัวเราะกันลั่นเลยแต่หลังๆนี้เริ่มมาดูแล้ว
อื
ปุ๋ยนี่มันเริ่มกลาย เป็นปุ๋ยวิเศษอีกแล้ว
อืม
เริ่มมาขอดูขอซื้อเพราะว่าข้างบ้านมันรวยไงไอ้นี่มันเป็นตัวโฆษณาเสร็จเลย
ใช่ก็คือแปลงทดลองนั่นแหละ
ใช่
เออ
แล้ว10 คนนะ แล้วใช้ได้ผลหมดเลย พอหลังจากนั้นคนก็จะมาซื้อปุ๋ยไอ้กองเดิมนี่แหละไอ้สูตรก็สูตรเดิมทำก็ทำเหมือนเดิม เนี่ยไหมความต้องการไหม
อืม
ทีนี้ก็เลยต้องมาจัดคิวซื้อว่าอ้าวใครจะซื้อปุ๋ยปุ๊บนะต้องเอาเงิน
มาลงไว้
มาลงไว้ 1,000 บาทจะได้ปุ๋ยทั้งหมด25กระสอบ
เราต้องลงแรงด้วย
ครับก็ต้องลงแรงด้วย แล้วก็
แล้วลงแรงนี้แล้วเรามีค่าแรงให้เขาไหมก็คือมาด้วยใจใช่ไหม
มาด้วยใจมาด้วยใจ แล้วนี้มันมีความต้องการมากขึ้นปุ๋ยเนี่ยผลิต ตรงนี้ต้อง200 ตัน
ต่ออะไร
เนี่ยต่อรุ่นต่อครั้งเนี่ย
ต่อครั้งก็คือ 50กว่า50กว่าวัน
ครับ ใช่ก็พัฒนาจากคนมาเป็นแมคโคร เล็กโดยเห็นมันมีแมคโครเล็กที่กลับปุ๋ยแหละ
ที่ตักตรงนั้น
ใช่ใช่อยู่ด้านนู้นฮะด้าน
อันนี้เราได้งบสนับสนุนไหมคะหรือเราใช้
เดิมทีเราใช้วิธีการคือใช้เต็นท์คุม เรายังไม่มีโครงสร้างไม่มีอะไรเลยนะ ที่เราทำกันเนี่ยที่เราได้มาเนี่ยได้งบประมาณจากทางรัฐมาช่วยพวกเราทำจริงจัง
อืมอืม
จนเขามาเห็นแล้วเขาก็เลยอยากสนับสนุน
อืม
ให้
ก็ได้โครงสร้างตัวนี้มา
ก็เห็นความตั้งใจ
ครับใช้เต็นท์คุมนะพอฝนตกมาปุ๊บก็ดึงเต็นท์เข้า
อืม
เวลาให้ความชื้นเสร็จก็ดึงเต็นท์ปิดก็สนุกกันไปอ่ะ มันเหมือนจุดนัดพบอะไรเงี้ย
ทุก7 วันมีเรื่องมาเล่ากันคุยกัน
มีเรื่องมาคุยมีเรื่องมาปรึกษากันกับไอ้กรรมการชุดทำปุ๋ยนะ
อืม
แต่เราก็จะแบ่งแยกการทำงานเป็นกลุ่มๆนะกลุ่มทำปุ๋ยกลุ่มหน่อไม้ฝรั่งกลุ่มมะพร้าวอ่อน
อืม อืม
กลุ่มบริการจัดการบริหารเรื่องของสหกรณ์ของกลุ่ม ก็จะมี โดยที่ผมเนี่ย เป็นกรรมการด้วยเป็นประธานบางจุด
อืม
แล้วก็จริงๆแล้วผม เน้นไปที่ปรึกษา พอทุกอย่างมันเดินได้แล้วปั๊บเนี่ยจะถอยหลังมา ไม่แล้วก็ให้ชาวบ้านให้กรรมการที่มีส่วนร่วมกันเนี่ย เป็นหัวหน้าเขาก็เป็นวิทยากรได้เขาแนะนำได้ เขาทำกันมานาน แล้วก็ไม่ยึดติดเพราะว่าสร้างความภาคภูมิใจเข้าไป
อืม
ที่เขา ปุ๋ยเราเนี่ยเชื่อไหมทุกวันนี้ใครจะสั่งปุ๋ยเราเนี่ยไม่ใช่ว่ามีแล้วขายได้เลยนะ จากเมื่อก่อนนี้ให้มาเอาฟรีขนไปไม่เอาเลย
ก็ไม่เอา
เข้าคิวรอ2 เดือนนะ
โอ้โหรอตั้ง 2 เดือน
ครับ ใช่ครับเนี่ยเห็นอย่างเงี้ย
แล้วระหว่างถ้าเขารอแล้วเราไม่มีใช้เขาไปเอาไงเขาก็ไปซื้อ
ก็
ปุ๋ยคอกไง
เหมือนสั่งเหมือนได้รุ่นนี้แล้วก็เอาไปใช้แล้วก็รออีก2
ใช้แล้วก็
เดือนจะได้อีกรุ่นหนึ่ง
ใช่เขาเกษตรกรต้องวางแผนที่จะมาซื้อปุ๋ยเองเลย
จะเวียน
โดยที่อย่างเงินทุนเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องไปหาที่ไหนไปด้วยเกษตรกรก็มาให้ก่อนอย่างว่าคนละพันน่ะ
อืม
พันหนึ่งได้25กระสอบถ้าเขาอยากได้50กระสอบเขาก็ต้องเงินมาให้2,000
สอง
ใช่ไหมฮะ
ก็คือรอเอาตังค์มาให้ไว้ก่อน2 เดือน
ใช่แล้วถึงจะได้ปุ๋ย
อืม
คือเราพอใจกันแบบนี้เพราะว่าปุ๋ยหมักที่ทำแบบนี้แล้วราคาคิดว่า2 บาทกว่าๆไม่มีในประเทศไทย
2 บาทกว่าต่อกิโล
ทำมาเป็นปุ๋ยแล้วผมก็พูดนี้เลยว่าไม่มีที่ไหนถูกกว่านี้
วันนี้มันก็คือทุน
ทุนที่มาทำ
ราคาเพราะแรงงานคือแรงงานเราเอง
ใช่แล้วก็ปุ๋ยเนี่ยจะเหลือค่าดำเนินการหมายว่ารุ่น60วันเนี่ยเหลือเงินเข้ากองกลางพัฒนาเรื่องปุ๋ยเนี่ยแค่10,000
อืม
จากที่ให้มาคนละพันละพันแล้วจัดการหักค่าใช้จ่ายแล้ว
200 ตันนี่คือ ได้เงินเข้ากลุ่มหมื่น
10,000
อืม
นั้นที่เห็นเนี่ยคือเป็นปุ๋ยที่มีคุณภาพก็ถูกที่สุด
อืม
เขาก็เลยตั้งใจกันทำตั้งใจกันซื้อ มันถึงจะยั่งยืน ถ้าเรา
ใจลึกๆค่ะ
ก็คือมา
ใช่ใช่ พอหลังจากนี้มาเขาผ่านไปผ่านมาเขาก็แวะมาดูปุ๋ยเขาจากเมื่อก่อนเหม็นมากโอ๊ยขับรถหนีเนี่ยเขาไม่สนใจเลยโอ๊ยวิ่งไปวิ่งไปเฮ้ยปุ๋ยฉันจะได้เมื่อไหร่วะฉันมาดูดิ
เหมือนมีส่วนร่วม เหมือนเป็น
วันเนี้ยมันใส่ขี้วัวยัง
มันก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่ง
ใช่เนี่ยผ่านไปผ่านมาแวะนะแวะมาดูของเขาไง
อืม
ถ้าทุกอย่างอ่ะคิดว่านี่คือของของฉันฉันมีส่วนร่วมแล้วมันจะมีความรู้สึกว่ามันจะยั่งยืนแล้วมันจะอยู่ได้
แล้วมีคนขโมยไหมอะตั้งอย่างเงี้ย
ไม่มีอ่ะไม่มีเราจะมีจ้างยามดูแล
หนูตายเยอะนะเพราะว่านี่ก็ของฉันนะก็ของฉัน
ใช่ใช่